อันนี้มันทำมาจากใบลาน
ใบลานหมดเลย ใช่
อ๋อ
เนี่ยดูใต้ตัว
ไหนอันไหนทำยากสุดพี่
นี่มีกว่านี้ครับ
มดเหรอ ไอ้แดงๆนี่มดเหรอ
ใช่
อ๋อไอ้นี่คืออะไรผีเสื้อ
เสื้อ
แล้วเนี่ยตัวแดงเนี่ย
นั่น ไอ้
ตัวอะไรวะ
แมงปอ
แมงปออ๋อแมงปอสีแดง
ใช่ ครับ
นี่แมงปอสีเขียว
ครับ
อ๋อแล้วเนี่ย สีเหลืองๆเต่าทอง
เต่าทอง ครับ
เต่าทองมีกี่สีพี่
มีสีเดียว
สีเหลืองเหลืองแต้มแดง
ใช่
พี่ทำเหมือนจริงเลยนะ
ครับ
โอ้ตัวเล็กสุดคือตัวอะไรพี่
หมดเนี่ย
มดใช่ไหม อันนี้คืออะไร ที่เหลืองเหลืองนี่ไอเนี่ย
ต่อเงินต่อทองต่อหัวเสือบ้านเรา
อ๋อ ต่อมือเสือต่อเงินต่อทองต่อหัวเสืออ๋อ
หัวเสือ คนจีนเขาเรียกต่อเงินต่อทอง
เอออ๋อคนจีนเขาเรียกต่อเงินต่อทอง เขาเอาไป
เอาไปประดับที่ร้านเขาที่เขามีร้านค้า
อ๋อเหรอแล้วนี่อะไรอ๋อนี่ตั๊กแตน
ใช่ครับ
อันนี้ยังไม่ทอดนะ
ครับ
พี่เรียนจากไหนมา
ศูนย์ฝึกอาชีพบางไทร
ศูนย์ฝึกวิชาชีพบางไทรเหรอ
เมื่อ19 ปีที่แล้วงานของพระเทพไปซ้ำ
เหรอ เหรอ พี่เรียนกี่วันเนี่ย
เป็นเดือน
เรียนแบบนี้เป็นเดือนที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
ครับ ครับ
แล้วก็มาทำเป็นอาชีพอิสระ
เพิ่งมาทำเมื่อ3 ปีเนี่ยหลังจากรถชนนะ
เหรอ เอาพี่โดนรถชนที่ไหนอะ
ที่นี่ครับ
เหรอ
มาออกนำสีรถใต้พระรามหกนะ
อ๋อ
ปู่เยโรด
เหรอ
ปู่ดังที่สุดของประเทศ
เหรอ
รถชนแล้วก็เสียเส้น
อ๋อ
การพูดคุยการอยู่มึนมึนเมาก็เลยหันกลับมาทำงานนี่ลาออกเลย
ปกติพี่ทำงานที่ไหนอะ
ทำหมูเนี่ยครับ
หลังจากนั้นพี่ก็เลยไปเรียน
เป็นมานานแล้วแต่ไม่ได้ทำ
อ๋อเป็นอยู่แล้วแต่ไม่ได้ทำ
เป็นมา19 ปีแล้ว
อ๋อเขาเรียกวิชาอะไรอย่างนี้เรียกวิชาอะไร
มา ไอ้นี่ไงสืบสานวัฒนธรรมไทย
สืบสานวัฒนธรรมไทย
ใช่ครับเพราะชาวนาชอบปอบแมลง
อ๋อ
มาทอดขาย มาอะไร
อ๋อ
ก็เลยมีอันนี้ออก
เออมีประโยชน์นะพี่
ครับ งานสืบสานวัฒนธรรม
ที่ผมถ่ายไปมีตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำบ้างไหม
มีก็ทำได้หมด
อ๋อ ตัวหนึ่ง50 บาท
ใช่ครับทั้งใบ
ไม่ใช่ว่าตัวหนึ่ง ทั้งใบเลยทั้งใบทั้งชุดนี้เลย50 บาท
ทั้งใบ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยว
เอาไปเก็บไว้ก็เป็น100 ปี
อืม อันไหนทำยากสุดพี่
นี่มีกว่านี้ครับ
มดเหรอ ไอ้แดงๆนี่มดเหรอ
ใช่
อ๋อไอ้นี่คืออะไรผีเสื้อ
เสื้อ
แล้วเนี่ยตัวแดงเนี่ย
นั่น ไอ้
ตัวอะไรวะ
แมงปอ
แมงปออ๋อแมงปอสีแดง